สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ Toyota Alphard นะครับเป็นล้อตัวรองท็อปนะครับปีประมาณ 2017 นะครับตัวนี้จะเป็นลาย 10 ก้านนะครับเป็นลาย 10 ก้านถ้าเป็นปีล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นล้อสีไฮเปอร์ตัวก้านเยอะๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับขอบ17ลาย 10 ก้าน นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่เรียกได้ว่าติดรถมาเลยจากโรงงานนะครับเป็นล้อแท้นะหายาก ถ้าคุณลูกค้าท่านใดใช้รถ Alphard นะครับนั่งแล้วไม่สบายเพราะใส่ขอบที่ใหญ่ นะครับอยากลดขนาดขอบลงและหาล้อสวยๆใส่ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับจะมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นตัวหนังสือนะครับตัวอักษรนะโตโยต้านะ เป็นขอบ17นะครับกว้าง6นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่33นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่33นะครับ สวยงามนะครับล้อแท้ เมื่อกี้ผมเหลือบไปเห็นวันที่ผลิตล้อนะครับตัวนี้ผลิตปี16เดือน2นะครับก็ตรงปีเขาแหละที่ผมบอกนะครับสนใจแบบไหนสอบมาโทรมาสอบถามได้นะล้อเปล่าก็ขายล้อพร้อมยางก็ได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมต่อคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ